สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้มาพบกับครูลิขิตเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษานะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 นะครับสำหรับวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะครับ นักเรียนทราบไหมว่าระบบสืบพันธุ์นั้นมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ระบบสืบพันธุ์นะครับ มีไว้เพื่อนะครับดำรงไว้ซึ่งเผ่าพันธุ์นะครับ เพื่อให้เผ่าพันธุ์ของเรานะครับ สามารถดำรงชีวิตได้ต่อไปนะครับ มันถึงมีระบบสืบพันธุ์นะครับ นักเรียนครับ แล้วร่างกายของเราจะสืบพันธุ์ได้ตอนไหนนะครับ จะสืบพันธุ์ได้ตอนที่เราย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ นักเรียนครับส่วนนักเรียนชายนะครับ เมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ ร่างกายของเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลง เช่น มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้น มีขนขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกาย รวมไปถึงการมีอสุจิการฝันเปียกด้วยนะครับ นักเรียนครับ ส่วนเพศหญิงนะครับ ส่วนผู้หญิงร่างกายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่นก็จะมีส่วนสูงน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีหน้าอกขยายใหญ่ขึ้นมีสะโพกผายออกนะครับ รวมไปถึงมีขนขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็มีประจำเดือนด้วยนะครับสำหรับระบบสืบพันธุ์นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 ระบบนะครับ ก็คือระบบสืบพันธุ์เพศชาย แล้วก็ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับสำหรับวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ นักเรียนครับ ระบบสืบพันธุ์เพศชายนั้นก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็ได้แก่ระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ ภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ เรามาดูกันครับ ระบบสืบพันธุ์ภายนอกประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ระบบสืบพันธุ์ภายนอกนะครับ ประกอบไปด้วย 1. องคชาตนะครับ องคชาตก็จะทำหน้าที่นำพาอสุจิเข้าสู่ปากมดลูกนะครับ เพื่อปฏิสนธินั่นเองนะครับ แล้วก็ถุงอัณฑะนะครับ ซึ่งถุงอัณฑะก็จะทำหน้าที่รักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมนะครับ เพื่อการสร้างอสุจินั่นเองนะครับ นักเรียนครับ ระบบสืบพันธุ์ภายในนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ 1. ท่อนำอสุจินะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอสุจินะครับ เพื่อเข้าไปสู่ปัสสาวะนะครับ 2. ถุงสร้างน้ำเลี้ยงอสุจินะครับ ถุงสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิก็จะทำหน้าที่สร้างอาหารเลี้ยงอสุจินั่นเองนะครับ นักเรียนครับ 3. ต่อมลูกหมากนะครับ ต่อมลูกหมากก็จะทำหน้าที่สร้างสารที่มีฤทธิ์เป็นเบสอ่อนๆนะครับ เพื่อไปล้างความเป็นกรดในท่อปัสสาวะแล้วก็ในช่องคลอดนะครับ นักเรียนครับ 4. ต่อมคาวเปอร์นะครับ ต่อมคาวเปอร์ก็จะทำหน้าที่นะครับ สร้างสารหล่อลื่นนะครับ เพื่อไปผสมกับอสุจินั่นเองนะครับ นักเรียนครับ 5. หลอดเก็บอสุจินะครับ นักเรียนครับ หลอดเก็บอสุจิก็จะทำหน้าที่เก็บอสุจิชั่วคราวนะครับ เพื่อให้อสุจิแข็งแรงแล้วก็โตเต็มที่นะครับ นักเรียนครับ 6. อัณฑะนะครับ ซึ่งอัณฑะก็จะทำหน้าที่ผลิตอสุจิ แล้วก็สร้างฮอร์โมนเพศชายนะครับ นักเรียนครับ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ยังงงๆอยู่นะครับ ก็สามารถกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวครูก็จะมีคำถาม มีใบงานให้ทำนะครับ ท้ายบทนะครับ เดี๋ยวไปดูใบงานพร้อมๆกันเลยครับ นักเรียนครับ ไปกันเลย let's go
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost.
เป็นไงบ้างครับนักเรียนครับ หลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของระบบสืบพันธุ์เพศชายไปแล้ว นักเรียนเข้าใจบ้างไหมครับ แล้วก็ใบงานที่ครูให้ทำนักเรียนทำได้บ้างไหมครับ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ ยังทำไม่ได้เท่าไหร่ ก็กลับไปดูนะครับ กลับไปทบทวน กลับไปทำซ้ำๆฝึกซ้ำๆย้ำบ่อยๆ เดี๋ยวนักเรียนก็จะเข้าใจเองนะครับ ส่วนชั่วโมงหน้านะครับ ครูก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของระบบสืบพันธุ์เพศหญิง ว่ามีส่วนประกอบแล้วก็ทำหน้าที่อะไรบ้างครับนักเรียนครับ ไว้เจอกันชั่วโมงหน้าครับนักเรียนครับสำหรับชั่วโมงนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับนักเรียนครับ